สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนแบบเห็นหน้าครูบ้างนะคะ เพื่ออรรถรสในการเรียนนะคะ เราก็จะให้เห็นหน้าครูผู้สอนไปด้วย วันนี้เข้าเรื่องเลยค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาลิมิตของฟังก์ชันที่มีค่าสัมบูรณ์หรือมี absolute อยู่นะคะ ซึ่งบางห้องก็ได้เรียนไปแล้ว ถ้าได้เรียนไปแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะคะ ส่วนห้องที่ยังไม่ได้เรียนก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเนื้อหานี้ไปเลยนะ วิธีการหาลิมิตของฟังก์ชันที่ติดค่าสัมบูรณ์นะคะ มันมีหลักการของมันอยู่แล้วก็คือ เราจะต้องพิจารณาตัวเลขที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์ แยกออกเป็น 2 กรณีเสมอนะคะ ก็คือกรณีที่จำนวนที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์มากกว่าหรือเท่ากับ 0 หรือกรณีที่จำนวนในค่าสัมบูรณ์มันน้อยกว่า 0 ทำไมจะต้องพิจารณาที่มากกว่า 0 กับน้อยกว่า 0 ก็เนื่องจากว่าจำนวนที่มันอยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ ในกรณีที่มันติด ตัวแปรอยู่อะค่ะ เราไม่สามารถที่จะหาได้ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเราถอดค่าสัมบูรณ์ออกมา ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการพิจารณา เมื่อตัวเลขในค่าสัมบูรณ์มากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็น้อยกว่า 0 ทุกครั้งนะคะ พอเราพิจารณาอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปหาลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาค่ะ ซึ่งเข้าใกล้บอกแล้วถ้าเข้าใกล้2เนี่ย ถ้าติดค่าสัมบูรณ์เนี่ย คำว่าเข้าใกล้2เนี่ย ตัวเลขมันอาจจะอยู่ ฝั่งที่เข้าใกล้2ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ถูกไหมดังนั้นนักเรียนก็จะต้องพิจารณา2ข้างก็คือซ้ายขวาทุกครั้งแล้วค่อยมาสรุปคำตอบว่าเท่ากันหรือเปล่านะคะ ครูพูดยาวไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ นักเรียนเจอโจทย์ที่ติดค่าสัมบูรณ์ ให้นักเรียนทำไงก่อน ให้นักเรียนพิจารณาเลยค่ะ พิจารณา ค่าสัมบูรณ์ ของ x บวก2ได้เลยค่ะ เราจะพิจารณาค่าที่ติดค่าสัมบูรณ์อยู่นะคะ โดยพิจารณาเป็น2กรณีค่ะ กรณีที่1คือค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2ถอดออกมาแล้วได้ค่าเป็น x บวก2ก็แปลว่าอะไรคะ มันจะถอดออกมาได้ตัวมันเองเลย ก็แปลว่าข้างในมันต้องเป็นบวกใช่ไหม นั่นหมายความว่า ค่าของ x บวก2ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0มันถึงจะถอดออกมาได้ตัวมันเองอย่างเช่นค่าสัมบูรณ์ของ1ก็ถอดออกมาได้1ค่าสัมบูรณ์5ก็ถอดออกมาได้5ก็แปลว่าค่าพวกนี้ที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0มันจะถอดออกมาได้ตัวมันเองเลยถูกไหมคะนั่นแปลว่าอะไรคะนั่นแปลว่าค่า x เนี่ยบังคับว่าจะถอดได้อย่างนี้ก็ต่อเมื่อ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ2เท่านั้นนะคะส่วนกรณีที่2ค่ะค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2จะถอดออกมาแล้วได้ลบของ x บวก2เมื่อไหร่ ก็เมื่อ ตัวเลขข้างในมันติดลบใช่ไหม ถ้าตัวเลขข้างในมันติดลบมันต้องใส่ลบให้ก่อนถึงจะตอบได้อย่างเช่นครูเคยยกตัวอย่างไปแล้วครั้งที่แล้วอย่างเช่นลบ5ค่ะ มันไม่ได้ถอดออกมาแล้วได้ลบ5ถูกไหมถอดออกมาแล้วมาได้5แปลว่าถ้าจะถอดออกมาได้5เราจะต้องทำยังไงก่อน เราจะต้องใส่ลบให้มันก่อนอย่างนี้มันถึงจะได้คำตอบออกมาเป็น5ถูกไหมคะดังนั้นถ้าตัวเลขที่อยู่ด้านในเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า0เราจะต้องใส่ลบให้มันทุกครั้งเมื่อมันถอดค่าสัมบูรณ์แปลว่าค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2จะเท่ากับลบของ x บวก2เมื่อไหร่เมื่อ x บวก2มันน้อยกว่า0ก็คือมันติดลบ ดังนั้น x จะต้องมีค่าน้อยกว่าลบ2ถึงจะใช้กรณีนี้ถูกไหมคะ ทีนี้พอเราแยกได้2กรณีเสร็จปุ๊บเราทำไงคะเราก็ไปหาลิมิตของโจทย์ที่เขาถามได้เลยก็คือลิมิตของ x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ซึ่งมันมี2กรณีดังนั้นต้องเป็นลบ2ทางขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้นะแต่ครูเอาขวาก่อนแล้วกันเข้าใกล้ลบ2ทางขวานักเรียนถ้านักเรียนดูเส้นจำนวนนะคะ ลบ2ของนักเรียนอยู่นี่ เข้าใกล้ลบ2ทางขวาก็คือฝั่งนี้ก็แปลว่า เข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวาแปลว่าค่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ2ใช่ไหมถ้ามากกว่าหรือเท่ากับลบ2ก็คือในกรณีที่1เราจะถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาได้ตัวนี้ ดังนั้นเราก็มาเลือกค่าตัวนี้มาแทนลงใน ค่าสัมบูรณ์ที่ถอดออกมาได้นะคะก็คือค่าสัมบูรณ์ของ x บวก2ก็จะถอดออกมาได้เป็น x บวก2เลยค่ะ เพราะว่าค่า x มันมากกว่าหรือเท่ากับลบ2ค่ามันจะเป็นบวกถูกไหมดังนั้นเราจะได้คำตอบออกมาเป็น แทนค่าลบ2ลงไปเลยค่ะ มันก็จะตอบอะไรคะ0 นี่คือเข้าใกล้ลบ2ทางขวา ทีนี้เรามาตรวจสอบบอกแล้วว่าต้องตรวจสอบซ้ายขวานะคะ มาตรวจสอบลิมิตของ x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเมื่อกี้ก็คือตรงนี้ ค่า x เข้าใกล้ลบ2ฝั่งซ้ายแปลว่าค่า x น้อยกว่าลบ2ค่า x น้อยกว่าลบ2ก็คือตรงนี้ถูกไหมคะ เราก็ต้องมาใช้ตัวที่ถอดออกมาก็คือต้องใช้ตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้ถ้า เข้าใกล้ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย เราจะต้องใช้ ค่า สัมบูรณ์ตัวนี้ที่ถอดออกมาแล้วก็คือได้ลบของ x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย เสร็จแล้วครูแทนค่าค่ะ ครูก็จะได้ลบของลบ2บวก2ซึ่งมันก็มีค่าเป็นอะไรคะ ลบ2บวก2ได้0 0คู่กับลบ1ก็ได้0แปลว่า2อันเนี้ยซ้ายขวาเท่ากัน ถ้าซ้ายขวาเท่ากันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าลิมิตก็คือ0นั่นเอง ครูก็ตอบได้แล้วค่ะว่าลิมิตของข้อนี้ก็คือ0ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อ1มาดูข้อ2นะคะ ข้อ2ก็คือเป็นลิมิตของ x บวก3ส่วนด้วย x กำลังค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 3x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2นะคะ ข้อนี้ก็ พิจารณาเหมือนเดิมค่ะคิดอะไรไม่ออกเขียนไปก่อนค่ะ พิจารณาค่ะ พิจารณาอะไร ก็ต้องพิจารณาตัวที่มันติดค่าสัมบูรณ์อยู่ ถูกไหมคะ ตัวที่มันติดค่าสัมบูรณ์อยู่ แยกออกมาเป็น2กรณีค่ะ กรณีที่1คือ x กำลัง2บวก 3x มีค่าเท่ากับ x กำลัง2บวก 3x เมื่อไหร่คะ เมื่อ x กำลัง2บวก 3x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0ตัวที่อยู่ข้างในถอดออกมาเราจะได้ตัวมันเอง เมื่อตัวข้างในนั้นจะต้องมีค่าเป็นบวกอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้บอกค่า x มาใช่ไหม ตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกค่า x มาว่า x เป็นเท่าไหร่ แต่มันติดเป็นอสมการอยู่ ดังนั้นนักเรียนต้องมาแก้สมการเพื่อไปหาว่าค่า x เราอยู่ในช่วงไหนก่อนนะคะ เราก็ทำไงคะ แยกตัวประกอบโดยการดึง x ออกมาได้ x บวก 3 มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสร็จแล้วเขียนเส้นจำนวนใช่ไหมคะ เส้นจำนวนสีดำนี่แหละเนาะ เส้นจำนวนของเราก็จะประกอบไปด้วยตัวเลข2ค่า ซึ่งเอามาจากไหน ก็เอามาจากตัวที่เราแยกตัวประกอบได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือแยกได้เป็น x บวก x คูณด้วย x บวก 3 ก็ไปหาค่าวิกฤตของมันก็คือจับแต่ละตัวไปเท่ากับ 0 ค่ะ จับแต่ละวงเล็บที่เราแยกได้ไปเท่ากับ 0 ค่ะ ครูก็จะได้ค่า x เป็น 0 กับอีกค่าหนึ่งคือ x เท่ากับลบ 3 ถูกไหมคะ เสร็จแล้วทำไงจำได้ไหม เราจะใส่เครื่องหมายให้เส้นจำนวนค่ะว่าในช่วงไหนที่มันได้คำตอบมากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 บ้าง สมมติถ้าครูแทนตัวเลขในฝั่งขวาของเลข 0 อย่างเช่นครูแทนเลข 1 ลงไปในอสมการ อย่างเช่นครูแทน 1 ลงไปในนี้นะคะ 1 คูณกับ1บวก 3 มันจะได้ค่าเป็นบวกใช่ไหม ดังนั้นแปลว่าถ้าครูแทนเลขอะไรก็ตาม ที่อยู่ในฝั่งขวามือของ 0 ครูจะได้ค่ามากกว่า 0 ก็คือมีค่าเป็นบวก หรือถ้าครูแทนตัวเลขในฝั่งซ้ายของลบ 3 นะคะ ครูก็จะได้ค่าเป็นบวกเสมอ อย่างเช่น เดี๋ยวนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นครูแทน x ด้วยลบ 4 ค่ะ ลบ 4 บวก 3 คูณกับลบ 4 มันก็จะได้บวก ถูกไหมคะ ลบ 4 คูณกับลบ 4 บวก 3 ก็คือได้ลบ 1 บวกคูณกับลบ 4 ก็คือได้บวกนั่นเอง โอเคนะคะ ดังนั้นแปลว่าอะไรคะ แปลว่า ค่า x กำลัง2บวก 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ก็ต่อเมื่ออะไรคะ ค่า x ต้องเข้าใกล้ตัวเลขที่อยู่ในช่วงนี้กับที่อยู่ในช่วงนี้เท่านั้น ถึงจะถอดออกมาแล้วได้ x กำลัง2บวก 3x ถ้าตัวเลขที่เขากำหนดมาว่าเข้าใกล้เนี่ยค่ะ เข้าใกล้ สมมติเข้าใกล้ 1 เข้าใกล้ 1 ก็แปลว่า 1 อยู่ในช่วงแถวแถวนี้ถูกไหม เราก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ถอดออกมาเป็นบวก หรือถ้าเขากำหนดว่า x เข้าใกล้ลบ 4 ก็คือลบ 4 อยู่ในช่วงนี้ เราก็จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ถอดออกมาก็ได้บวกก็คือตัวนี้เหมือนกัน ถูกไหมคะ ทีนี้มาดูกรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่ 2 ค่าสมบูรณ์ x กำลัง2บวก 3x มีค่าเท่ากับลบของ x กำลัง2บวก 3x เมื่อไหร่คะ ก็เมื่อ x กำลัง2บวก 3x เนี่ยค่ะ มันต้องมีค่าติดลบก็คือมันน้อยกว่า 0 ถ้าค่าติดลบอย่าลืมนะคะ ค่าสัมบูรณ์ต้องใส่ลบให้มันก่อนตอบทุกครั้งเวลาเราจะถอดค่าสัมบูรณ์ ดังนั้นถ้าเราเขียนเส้นจำนวนก็เหมือนเดิมไหมคะ มันก็จะถอด มันก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x คูณด้วย x บวก 3 น้อยกว่า 0 เราก็จะสร้างเส้นจำนวนได้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือได้ค่าวิกฤตเป็น 0 กับลบ 3 ถูกไหม ทีนี้ตอนนี้ เราบังคับให้ x คูณกับ x บวก 3 เราได้น้อยกว่า 0 ช่วงที่แทนลงไปแล้วได้น้อยกว่า 0 ก็คือช่วงนี้ก็คือมันติดลบ รู้ได้ไง นักเรียนก็ลองหยิบตัวเลขในช่วงนี้มาแทน ก็อย่างเช่นลบ1ได้ไหมถ้าครูแทนลบ1ในนี้ลบ1บวก3มันก็จะได้2 2คูณลบ1ก็ได้ลบ2อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแปลว่าครูแทนตัวเลขที่อยู่ในช่วงนี้ ก็คือช่วงนี้ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือจะติดลบ แปลว่าอะไรคะ ถ้าเราถอดค่าสัมบูรณ์เมื่อแทน x ที่อยู่ในช่วงนี้ลงไป ค่าสัมบูรณ์ที่ถอดออกมาจะต้องติดลบ โอเคนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะ เราจะไปหาลิมิตค่ะ โจทย์ให้หาลิมิตของอะไรคะ ลิมิตของ ครูดูโจทย์ก่อนนะ x บวก 3 ส่วนอะไรคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 3x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ2บอกแล้วว่าถ้ามีค่าสัมบูรณ์อยู่ต้องบวกต้องเป็นพิจารณาซ้ายกับ ขวา ทีนี้นะคะ พอเราได้ 2 กรณีเสร็จเราไปหา ลิมิตเข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวาใช่ไหม เราก็มาหาก่อนค่ะว่าถ้า x เข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวาเนี่ย ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมามันจะได้บวกหรือได้ลบ มาดูที่ไหนก็มาดูที่เราพิจารณาเมื่อกี้ เราบอกว่าเข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวาแปลว่าค่ามันเป็นยังไงคะ ค่ามันมากกว่าลบ2นักเรียนต้องมาดูบนเส้นจำนวนค่ะ มาดูเส้นจำนวนนักเรียนจะเห็นว่าลบ2นักเรียนต้องอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม เข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวาก็คือตรงนี้ถูกไหม ถ้าครูแทนค่า x เข้าใกล้ลบ2ฝั่งขวา ค่าที่ได้ก็จะติดลบใช่ไหมตามที่เราเขียนไว้ตอนที่เราพิจารณา หรือถ้าเข้าใกล้ลบ2ฝั่งซ้าย มันก็ยังอยู่ในช่วงแถวๆนี้ก็คือมันก็ยังติดลบเหมือนเดิม แปลว่าไม่ว่าจะแทนซ้ายหรือขวา ค่าสัมบูรณ์ที่ถอดออกมาได้ก็ต้องใส่ลบเหมือนกัน ดังนั้น ครูก็จะได้ว่าฝั่งไหนคะ ฝั่งขวาถอดออกมาก็จะได้ลบของ x กำลัง2บวก 3x ถ้าเราแทนลงไปมันจะได้0ส่วน0ถูกไหมคะ0ส่วน0ก็ทำไงคะ แยกตัวประกอบค่ะ ก็จะแยกได้เป็น x คูณกับ x บวก3เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ2ทางขวา เราก็ตัดทอนค่ะ ครูก็จะได้ แทนค่าลงไปค่ะ แทนค่า x ด้วยลบ2ลงไปก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้ลิมิต อย่าเพิ่งแทนเนาะ ได้ลิมิตของ1ส่วนลบ x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ2ทางขวา ครูแทน x ด้วยลบ2ครูก็จะได้1ส่วนลบของลบ2ก็ตอบอะไรเลยคะ1ส่วน2เห็นไหมข้อนี้ตอบ1ส่วน2นะคะ ทีนี้ถามว่า ถ้าแทนลิมิตของ x บวก3ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 3x ด้วยลบ2ด้วย x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย คิดว่าคำตอบจะได้เท่ากันไหม ก็ได้เท่ากัน เพราะครูบอกว่าอะไรคะ เมื่อกี้ค่ะ ดูเส้นจำนวนอันนี้ค่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าเข้าใกล้ลบ2ทางซ้าย ถอดค่าสมบูรณ์นะก็ได้ติดลบ ถูกไหมคะดังนั้นคำตอบมันจะเท่ากันค่ะ ครูก็จะได้เลยว่าลิมิต ครูเขียนเลยนะคะ ดังนั้นลิมิตของ x บวก3ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 3x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2ทางซ้ายก็ตอบ1ส่วน2เหมือนกัน ดังนั้นสรุปค่ะ ซ้ายขวาเท่า แปลว่าลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ2ก็ตอบอะไร1ส่วน2ค่ะ นี่คือคำตอบ โอเคนะ เลยก็ดูไปด้วย ถ้าใครไม่เข้าใจก็มาเปิดดูคลิปอีกรอบหนึ่ง ถ้ายังไม่เข้าใจก็รอถามครูละกันนะคะ มาดูข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ให้หาลิมิตของ x ค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย x บวก1เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ1ทางขวา แปลว่าข้อนี้ให้หาแค่ทางขวาอย่างเดียว ครูก็ทำไงเลยคะ ครูก็มาพิจารณาอะไรก่อนปากกาสีนี้เอาสีนี้แหละเนาะ พิจารณาค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสองลบ1ค่ะ พิจารณายังไง ก็กรณีที่ 1 x กำลังสองลบ1ค่าสัมบูรณ์นะคะ จะเท่ากับ x กำลังสองลบ1ก็คือถอดมาได้ตัวมันเองเมื่อไหร่คะ เมื่อ x กำลังสองลบ1มีค่าเป็นบวก ถูกไหม นั่นแปลว่าเราก็มาแก้อสมการเหมือนเดิมค่ะ แยกตัวประกอบได้ x ลบ1คูณกับ x บวก1เสร็จแล้วนะคะ เขียนเส้นจำนวนค่ะ เราจะได้ค่าวิกฤตออกมาก็คือจับตัวนี้เท่ากับ0ตรงนี้เท่ากับ0ก็จะได้ค่าวิกฤตออกมาเป็นลบ1กับ1ช่วงไหนที่จะได้ค่ามากกว่า0คะก็คือช่วงนี้กับช่วงนี้ ช่วงไหนจะได้ค่าเป็นลบคะก็คือช่วงนี้ถ้านักเรียนสงสัยว่าทำไมครูเขียนได้ นักเรียนลองเอาตัวเลขที่อยู่ในช่วงนั้นๆนะคะ อย่างเช่นฝั่งขวาของ1ก็ลองเอาเลข2ไปแทนในอสมการดู เราก็จะเห็นว่ามันจะได้คำตอบเป็นบวกเสมอ ส่วนในช่วงลบ1กับ1เนี่ยค่ะ ถ้าเราลองเอาตัวเลขในช่วงนี้ไปแทน เช่นเลข0แทนลงไปมันก็จะได้ติดลบถูกไหมครูก็เลยรู้ว่า3ช่วงนี้คำตอบมันจะเป็นบวกลบครูก็ใส่เครื่องหมายไว้เลยหรือนักเรียนเคยเรียนมาแล้ว ส่วนใหญ่ฝั่งขวาก็จะเป็นบวกลบบวกลบสลับกันไปอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ให้จำอย่างนั้นนะคะ เพราะบางครั้งมันก็ไม่ใช่นะนักเรียน ทีนี้กรณีที่2ค่าของ x กำลังสองลบ1เท่ากับ x กำลังสองลบ1ไม่ใช่นะคะ เท่ากับอะไรคะ ลบของ x กำลังสองลบ1เมื่อไหร่ ก็เมื่อ x กำลังสองลบ1น้อยกว่า0ครูก็ไม่ต้องเขียนเส้นจำนวนแล้วนะ ครูใช้เส้นจำนวนเดิม ก็คือตัวนั้นแหละ เพราะมันก็เหมือนกัน ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ครูจะไปหาลิมิตแล้วค่ะ ครูก็จะได้ว่าอะไรคะ ลิมิตค่ะ ของอะไรคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสองลบ1ส่วนด้วยอะไรคะ x บวก1ค่ะ เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้อะไรคะ ลบ1ทางขวานะคะ เรามาดูค่ะ ลบ1ทางขวา เราต้องมาดูค่ะว่าลบ1เราอยู่ตรงไหนบนเส้นจำนวนคือตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือลบ1เข้าใกล้ลบ1ทางขวาก็คือแถวนี้ใช่ไหม เข้าใกล้ลบ1ทางขวาเราจะเห็นว่าค่ามันอยู่ในช่วงที่ติดลบถูกไหมคะ ดังนั้นแปลว่าถ้าครูถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาในช่วงนี้คือช่วงที่ x เข้าใกล้ลบ1ทางขวาเนี่ย เราจะได้ลิมิตของค่าสัมบูรณ์ของ x กำลังสองลบ1เนี่ย เปลี่ยนเป็นลบของ x กำลัง2ลบ1ค่ะ ส่วนด้วย x บวก1ค่ะ เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ1ทางขวา แล้วเราก็แยกตัวประกอบค่ะ ได้ x ลบ1คูณกับ x บวก1ค่ะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย x บวก1ค่ะ เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ1ทางขวา ดังนั้นมันจะตัดทอนกันได้ถูกไหมคะตัดทอนกันได้ก็คือ x บวก1กับ x บวก1เราก็จะได้อะไรคะ ลิมิตค่ะ ของลบ x ลบ1เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ1ทางขวา ได้อะไรคะ แทนค่าลงไปค่ะ ลบของลบ1ลบ1ก็ตอบอะไรเลยคะ ก็ตอบ2นั่นเองนี่คือคำตอบของข้อที่3นะคะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปนะคะ การหาลิมิตของฟังก์ชันที่ติดค่าสัมบูรณ์นักเรียนจะต้องทำยังไงก่อนคะ เอาค่าของฟังก์ชันที่ติดค่าสัมบูรณ์นั้นมาพิจารณา ก็คือพิจารณาแบบจำนวนที่อยู่ข้างในมากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็หาค่า x ออกมาว่ามันอยู่ในช่วงไหน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือพิจารณาจำนวนที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่า0ว่า x มันอยู่ในช่วงไหน เสร็จแล้วนักเรียนมาหาลิมิต การจะหาลิมิตได้นักเรียนจะต้องถอดค่าสัมบูรณ์ออกก่อน ดังนั้นเราต้องไปดูว่าค่า x เราเข้าใกล้อะไร แล้วมันอยู่ในช่วงที่เป็นบวกหรือเป็นลบนักเรียนก็ใส่ค่าที่ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมา ด้วยตัวนั้น ก็คือถ้าเป็นบวกก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไร ก็คือถอดออกมาได้ตัวมันเอง แต่ถ้าติดลบถอดออกมาก็ต้องใส่ลบข้างหน้าให้มันด้วย ถูกไหมคะ จากนั้นก็พิจารณาลิมิตซ้ายขวา แต่ถ้าโจทย์ให้พิจารณาด้านเดียวก็ตอบแค่ด้านเดียวพอนะคะ ดังนั้นถ้าซ้ายขวามันเท่ากัน เราก็จะหาค่าลิมิตได้ แต่ถ้าซ้ายขวาไม่เท่ากันก็คือมันหาค่าลิมิตไม่ได้นั่นเอง โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้งานไปทำ ให้งานไปทำ การบ้านของครูนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ให้ทำข้อ 2 3 6 8 10 ให้ส่งภายในวันไหนดีล่ะ ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ทำเสร็จก็ส่งมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ ครูก็จะดูให้ ก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถนักเรียน อันนี้มันรวมหลายๆเรื่องเข้าด้วยกันนะคะ ทั้งที่เป็นค่าสัมบูรณ์ ราก แล้วก็แยกตัวประกอบนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มให้อีกข้อหนึ่งใน ไลน์ละกัน เพราะอะไร เพราะในเนี้ยโจทย์มันค่อนข้างจะ น้อยนิดนึงนะคะ ที่เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์นะ มันจะน้อยนิดนึงค่ะ วันนี้ก็จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ